เป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาไปเลือกซื้อหลอดไฟเองทีไรก็อยากได้หลอดไฟที่สว่างสว่างคุ้มค่า แต่พอดูข้อมูลบนกล่องทีไรก็สับสนทุกที วันนี้เลคิเซ่จะมาบอกวิธีการอ่านข้อมูลบนกล่องหลอดไฟ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเลือกซื้อ กล่องโคมไฟส่องฝ้าที่เรานำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้จะเป็นรุ่น Ultra Slim Gen 3 และ Easy Slide นะคะ สังเกตได้ว่าข้อมูลบนกล่องหลอดไฟที่เราพอคุ้นๆกันอยู่บ้างก็จะเป็นค่าวัตต์นะคะสำหรับคนที่เคยเลือกซื้อโคมไฟจากการเปรียบเทียบค่าวัตต์พอคิดว่าค่าวัตต์คือค่าความสว่าง แต่แท้จริงแล้วค่าวัตต์บนกล่องหลอดไฟ นั้นคือค่ากำลังไฟหรือค่ากินไฟของหลอดไฟนั้นๆเมื่อเปิดการใช้งาน นั่นหมายถึงเมื่อเราเลือกซื้อโคมไฟจากค่าวัตต์ที่เท่ากัน ค่าความสว่างที่ได้จากโคมไฟก็อาจจะได้ไม่เท่ากัน เพราะค่าวัตต์ไม่ใช่ตัววัดค่าความสว่าง แล้วถ้าอยากได้หลอดไฟสว่างๆต้องเลือกจากอะไร ให้เลือกจากค่าลูเมน เพราะเป็นหน่วยที่ใช้บ่งบอกค่าความสว่างของหลอดไฟ ถ้ายิ่งมีค่าลูเมนสูงมากเท่าไหร่ แปลว่าหลอดไฟดวงนั้นก็จะยิ่งให้ค่าความสว่างมากขึ้นเท่านั้น และถ้าเราสามารถคำนวณหาค่าประสิทธิภาพการส่องสว่างของหลอดไฟ หรือค่าลูเมนต่อวัตต์ได้ ก็จะยิ่งทำให้เรารับรู้ถึงความคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ด้วยสูตรง่ายๆ คือการนำค่าลูเมนหารด้วยค่ากำลังไฟฟ้าหรือค่าวัตต์ เมื่อได้ค่าลูเมนต่อวัตต์ออกมาแล้ว ยิ่งสูงก็ยิ่งดี เพราะช่วยให้ค่าความสว่างสูง และยังช่วยประหยัดค่าไฟได้อีกด้วย เปรียบเทียบกับ 2 รุ่นนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าค่าวัตต์เท่ากัน แต่ประสิทธิภาพการส่องสว่างอาจจะได้ไม่เท่ากัน หากต้องไปเลือกซื้อหลอดไฟด้วยตัวเอง ให้เราพิจารณาจากค่าความสว่างของหลอดไฟ ได้จากค่าลูเมนและลูเมนต่อวัตต์เป็นตัวเปรียบเทียบด้วยเช่นกัน ถ้าอยากได้หลอดไฟที่สว่างๆคุ้มค่า ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณในระยะยาว อย่าลืมมองหาค่าลูเมนต่อวัตต์กันนะคะ คลิปหน้าถ้าอยากรู้เกี่ยวกับหลอดไฟเรื่องอะไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ เลคิเซ่จะหาคำตอบมาให้ คิดถึงนวัตกรรมหลอดไฟ คิดถึงเลคิเซ่ โรงงานผลิตหลอดไฟที่อยู่คู่คนไทยมามากกว่า 55 ปี ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Channel เลคิเซ่ไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไลน์ Facebook สแกนเลย